สวัสดีครับ วันนี้นี่คือทีมงานทั้งหลายที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนกันนะ หล่อๆทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ เอานี่กำลัง กำลังให้ออก ไลฟ์กันอยู่นะ นี่คือ พี่น้องที่มีน้ำใจทั้งหลายวันนี้จะไปเข้าไปช่วย ประชาชนกัน
โอโสครับกูครับ เกียร์แก้กันทั้งตัวกัน
ผมยืนอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำยม ที่ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะฮะ จะเห็นว่าน้ำ ในแม่น้ำยมสูงมาก ฟากฟากตำบลเวียงทองทางด้านนู้นเนี่ย สูสีกับตลิ่ง นะรถก็มาจอดอยู่บนสะพาน แม่น้ำยมสูงมากเลยนะฮะ น้ำขึ้นสูงมากมองไปทางบ้านไกลๆด้านน้ำ เข้าไปท่วมบ้าน ดูทางด้านนี้นะฮะ ฝั่งนี้เนี่ยน้ำ ล้นจาก แม่น้ำยม นะฮะบ้านหลังนี้โดนน้ำท่วมมิดเลย นะน้ำท่วมเข้าไปทางด้านนู้นไปสำรวจที่ไหนกันมาครับ
วัดป่า
เข้าถึงไหมเข้าถึงวัดป่าไหม
ต้องเรือยนต์อย่างเดียว
น้ำยังแรงอยู่เหรอฮะ
แล้วเรือยนต์ของเราอยู่ไหนอะมาถึงหรือยัง
ครับ เดี๋ยวเราต้องเอาเรือยนต์เข้าไป
ของร้อยหน้าหวานโดนสั่งถอนกำลังไปก่อน ผม
อ่ะถือกล้องให้ผมหน่อย ผมอยู่ที่เวียงทองนะฮะตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่น อันนั้นข้างหน้าก็คือแม่น้ำยมจะเห็นว่าน้ำแม่น้ำยมขึ้นน้ำขึ้นมาสูงมาก เกือบจะมาถึงท้องสะพานทางด้าน
ต้องเรือยนต์เขาอ่ะ
ตรงกลาง
เอาเข้าลงตะข้างไหนเขา
ตรงนี้ก็ น้ำท่วมล้นตลิ่งไป
เออ
ยังบ้านทางนั้นเนี่ยน้ำน้ำท่วม
เอาเข้าลงข้าง
ชั้นล่างเนี่ยมิดเลย นะ เดี๋ยววันนี้ ผมกับทีมทั้งหลายเนี่ยก็จะเข้าไป ทางด้านนี้นะฮะจะเอาข้าวเอาอาหารเอาเครื่องใช้อะไรเนี่ย แล้วก็มี ยา นะ ไปช่วยชาวบ้านข้างในกัน แต่ว่าเห็นว่าเรือ เรือพายนี้ก็ยังเข้าไปได้ลึก ระดับหนึ่งนะน้ำยังข้างในน้ำยังเชี่ยวก็ มีเรือยนต์อยู่ส่วนหนึ่งก็ต้องใช้เรือยนต์ นะฮะ วันนี้จะขอแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะ มาเล่าให้ฟังอีกว่าวันนี้เราไปทำอะไรที่ไหนยังไงกันบ้างเข้าไปดูใน Facebook นะฮะแล้วก็อย่ากังวลนะฮะวันนี้ที่เดิมท่านนายกแพทองธาร บอกว่าจะมาจังหวัดแพร่กับน่านแล้วไม่ได้มาแพร่เนี่ยเป็นเพราะพวกเราสสบอกท่านเองนะบอกว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมตรงนี้เนี่ยพวกเราช่วยกันเต็มที่อยู่แล้ว ประสานงานทั้งสสทั้งสามคนกับจังหวัดทางท่านผู้ว่าผู้รองผู้ว่านายอำเภอหน่วยราชการทั้งหลายองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี้เราทำงานกันเต็มที่อยู่แล้วนะฮะท่านส่งกำลังใจมาก็พอแล้วไม่ต้องมาถึงนี่นะฮะแล้วก็ ทางพวกเราก็จะได้ทำงานกันเต็มที่แล้วก็ให้ท่านใช้เวลาที่มีสั้นๆเนี่ยไป ดูแลไปทำงานที่สำคัญ นะครับ
ผมเอามาลงไม่ได้ลืม
แล้วเดี๋ยววันนี้เข้ามาดูอีกนะจะเล่าให้ฟังว่าไปที่ไหนทำอะไรบ้าง